สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Audi A วัน นะครับเป็นชุดแต่ง S Line นะครับถ้าเกิดจะเรียกเต็มๆก็คือ Audi A วัน Sportback นะครับลักษณะ Sportback ของเขาก็จะเป็นแบบ ตัว ห้า ประตูนะครับลักษณะเป็นแบบ เอส ยู วี นะครับคู่แข่งในตลาดที่หลายคนเนี่ยนะครับกำลังมองอยู่ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับซึ่ง Audi A วัน ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมาหลัง เอ็กซ์ วัน ก็ตามนะครับแต่ก็เป็นที่น่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าราคา สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทถ้าวันนี้คุณจะซื้อ ในราคานี้นะครับสามารถที่จะ ผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ถึง เจ็ด ปีถ้าซื้อในราคานี้นะครับแต่ถ้าตัดสินใจจะซื้อแบบว่า ราคาเงินสดเลยนะครับเขาลดให้เหลือ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทก็ลดไปได้เยอะพอดีนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับก็สามารถที่จะ ไปดูตามโชว์รูมของ Audi ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ถือว่าเล็กกระทัดรัดไม่กว้างไม่ยาวไม่ใหญ่หรือว่าเล็กจนเกินไปนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยยาวประมาณสี่เมตรนิดๆนะครับก็หาที่จอดรถง่ายๆด้านหน้าเนี่ยนะครับดูเหมือนจะเล็กๆแคบๆแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยกว้างถึงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบนิดๆนะครับแล้วก็ความสูงเมตรสี่สิบนิดๆฉะนั้นรถตัวนี้นะครับเหมาะกับใช้งานในเมืองแต่ขอโทษนะครับด้วยสมรรถนะของเขาแล้วเนี่ยนะครับใช้งานทั้งนอกเมืองในเมืองขับทางเร็ว ที่เป็นทางเรียบโล่งก็ได้หรือว่าจะขับแบบรถติดติดขัดขัดก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ารถตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Stop the Ring ด้วยนะครับเพื่อที่จะประหยัดน้ำมันแต่ก่อนอื่นเราไปดูกันในส่วนของ เรื่องของภายนอกกันก่อนนะครับภายนอกเนี่ยนะครับจะเห็นว่า Daytime Running Light ข้างหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองเอ่อเปิด Daytime Running Light ดูนะครับว่าลักษณะของเขาเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับ นะครับ Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี ซึ่งติดตลอดเวลาขณะที่ขับรถไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับลักษณะไฟ แอล อี ดี ของเขาเนี่ยเป็น Arrow ก็คือเป็นลักษณะลูกศรนะครับ ซึ่งออกแบบให้เป็นลักษณะเดียวกัน กับล้อแม็กล้อแม็กก็เลือกมาในลักษณะเป็นลูกศรเข้าหาดุมกลางของล้อซึ่งมีโลโก้ของ Audi สี่ห่วงอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการออกแบบให้เข้ากันส่วนกระจังหน้าเนี่ยเป็นหกเหลี่ยมนะครับเป็นหกเหลี่ยมเป็นช่องช่องช่องแต่ในลักษณะหกเหลี่ยมรังผึ้งแบบนี้นะครับตรงซ้ายขวานะครับตรงจุดนี้นะครับ ที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นกลมๆนี่ก็คือตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับที่จะบอกในระยะของการเข้าจอดนะครับแล้วก็ที่เห็นเป็นคือตัวรถเนี่ยเป็นสีเหลือง แบบสีเหลืองมัสตาร์ดหรือว่าบางคนก็เรียกว่าสีเหลืองเลมอนก็ตามนะครับแต่ว่าตัดกับสีดำเนี่ยนั่นก็คือชุดแต่ง S-Line ไม่ว่าจะเป็น ตัว แอร์แดมด้านหน้าลักษณะก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ที่ตัวแอร์แดมด้วยใต้กันชนหน้านะครับแล้วก็ที่กระจังหน้าก็จะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้วยนี่ก็คือ ลักษณะของเจ้าตัวนี้นะครับที่ด้านหน้าที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ชุดแต่ง S-Line เนี่ยนะครับยังเป็นสีดำทั้งตัวหลังคาด้วยทั้งตัวกระจกมองข้างด้วยแล้วก็ side skirt ด้วยนะครับรวมไปจนถึงสปอยเลอร์ทางด้านหลังแล้วก็ ครีบทางด้านท้ายตัวกันชนทางด้านท้ายด้วยนะครับที่เป็น S-Line สีดำเพื่อให้ตัดกับเจ้าตัว ตัวนี้นะครับตัวที่มันเป็นสีเหลืองทั้งคันนี้เป็นชุดแต่ง S-Line ก็ A1 SPORTBACK ตัวนี้นะครับยังมีจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Rain Sensor ที่ ตัว ที่ปัดน้ำฝนก็ดีนะครับคือทันทีที่ฝนตกลงมาตัว rain sensor ก็จะทำงานอัตโนมัติเลยทีเดียวนะครับ ฝากระโปรง จะมีเส้นสายลวดลายที่ ล้อไปกับเรื่องของการออกแบบหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยนะครับมองไกลๆดูเหมือนเป็นรถเล็กๆนะครับแต่ความจริงแล้วมันมีความใหญ่โตค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับเข้าไปนั่ง ค่อนข้างสบายถึงแม้ว่าตัวผมเนี่ยจะสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรก็ตามแต่ว่าการเข้าไปนั่งปรับเบาะพวงมาลัยตำแหน่งของคอนโซลกลางคอนโซลหน้าเอื้อมถึงแล้วก็ไม่ได้ว่าขาเนี่ยติดคอนโซลมากจนเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของคนขับก็ดีหรือว่าเป็นคนนั่งก็ดีนะครับด้านหลังก็ไม่ได้แคบเกินไปนักแต่ว่าคนตัวสูงอาจจะมีปัญหากับเรื่องของช่องว่างระหว่างศีรษะกับตัวหลังคาอาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงกับอึดอัดเหมือนกับรถสปอร์ตนะครับตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น Sportback นะครับแต่ว่าผมให้นิยามมันว่าเป็น MINI SUV ดีกว่าเพราะว่าความอเนกประสงค์ของมันเนี่ยค่อนข้างมากมายเสียเหลือเกิน และก็ความสวยของเขาเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่หน้าไปจนจรดหลังเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะของรถห้าประตูอยู่แล้ว แต่ว่าทางด้านหลังก็จะมี ตัวที่ปัดน้ำฝนถึงว่า ให้ทัศนวิสัยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่ที่ สปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็ทางเรื่องของไฟท้ายก็ยังออกแบบให้เป็นลักษณะ aero คล้ายๆกับไฟหน้าเหมือนกันเป็น แอล อี ดี เหมือนกันเป็น Full แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้าชื่อเต็มๆก็คือ Audi A1 Sportback สามห้า TFSI S-Line นะครับ ทางด้านหลังนี่จะเห็นเป็นจุดอยู่ทั้งหมด สาม สี่ จุดนะครับ เป็นปุ่มกลมๆ สี่ จุด นั่นก็คือเป็นเซ็นเซอร์ทางด้านหลัง ก็เพื่อที่จะให้เราได้ถอยจอดได้ง่ายดายด้วยนะครับ นี่ก็คือในส่วนทั้งหมดของ เจ้า A1 ที่ เป็นด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทางภายในกันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ภายในของ A1 มีความหรูหรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบโหมดการขับขี่ ที่สามารถเลือกที่เกียร์ได้ว่าจะเป็นแบบธรรมดาหรือแบบสปอร์ตนะครับ กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนัง ซึ่งเป็นหนังสีเทาแล้วก็เดินตะเข็บด้วยสีขาวนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบสปอร์ต ก็เลยจะเป็นแบบมือหมุนนะครับ ไม่ได้ปรับด้วยไฟฟ้า ส่วนตัวเบาะนั่งด้านหลังก็สามารถนั่งได้สามคน แล้วก็พับได้เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่การบรรทุกทางด้านหลังเข้ามานะครับ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แยกอิสระซ้ายขวา Dual Zone นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตท้ายตัด ส่วนไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับ เป็น Ambient Light สีขาวก็ให้ทัศนวิสัยดูดีนะครับ เวลาที่เกิดเราจะหาของระบบกุญแจเป็น Comfort Key Access แล้วก็ชุดมาตรฐานวัดนะครับ ที่เป็นหน้าจอนะครับ สิบจุดสองห้า นิ้ว สามารถดูหนังฟังเพลงเป็น touch screen ได้ สามารถเล่น เอ็ม พี สาม ได้นะครับ สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ แล้วก็มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี สอง ตำแหน่งนะครับ ตรงคอนโซลกลางจะเห็นเป็นที่วางแก้วน้ำใหญ่สองอันแล้วก็เล็กหนึ่งอัน เป็น push start นะครับ อยู่ตรงพวงมาลัยใกล้ๆกับสวิตช์ของเครื่องเสียงด้วยนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของภายในที่ค่อนข้างดูหรูหราถึงแม้ว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดเล็กก็ตามนะครับ Sportback คันนี้นะครับมีสีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับ เครื่องยนต์ที่เห็นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ต้องถือว่ามีขนาดเล็ก แต่ว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ แถวเรียงขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ แล้วก็ต้องบอกว่าแรงม้าสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ ห้าพัน ถึง หกพัน รอบต่อนาทีเลยทีเดียวนะครับ แรงบิดถึง สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่ารถขนาดนี้มาตั้งแต่ที่รอบ หนึ่งพันห้าร้อย รอบจนถึง สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ก็สามารถได้แรงบิดสูงสุดแล้วนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ S-Tronic เจ็ด สปีด รถขับเคลื่อนล้อหน้าครับ ใช้งานง่ายคล่องตัวนะครับ แต่ที่เหนืออื่นใดกว่านั้นนะครับ นอกจากเรื่องของเครื่องยนต์แล้วนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ช่วงล่างจากที่ขับมาแล้วค่อนข้างเกาะถนน แล้วก็มีการควบคุมพวงมาลัยที่แม่นยำเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของระบบเบรกที่มีทั้ง เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ อี บี เอ นะครับ ผู้หญิงตัวเล็กๆ ก็สามารถมีเบรกมีประสิทธิภาพได้เท่ากับผู้ชายเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงการควบคุมการทรงตัวอย่าง อี เอส ซี แล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีอย่าง Traction Control นะครับ ก็ช่วยเรื่องของการควบคุมรถได้ดีในทางที่ลื่นไถลลาดชันพวกนี้นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันอย่าง Hill Start Assist เนี่ยนะครับ ก็ช่วยให้รถไม่ไหลเวลาเราไปอยู่บนคอสะพานนะครับ ก็หรือว่าเป็นทางขึ้นเนินภูเขานะครับ ในการออกตัวเวลารถติดๆเนี่ยนะครับ ก็ช่วยได้มากนะครับ ถุงลมนิรภัยทั้งหมดก็สี่ตำแหน่งนะครับ เป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าสองตำแหน่ง แล้วก็ถุงลมนิรภัยด้านข้างอีกสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมไปถึงม่านลมนิรภัยนะครับ อีกสองตำแหน่งซ้ายขวา มีเซ็นเซอร์รอบคันอย่างที่บอกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยผสานกับช่วงล่าง แล้วก็มากับเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วเห็นสัญลักษณ์ Volkswagen ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับว่า Audi เป็นรถในเครือของ Volkswagen Group นะครับ